เริ่ม มันก็ไม่น่าจะมาใช้บรรทุกของแล้วเนาะ นี่คือ yvoire อยู่ในเขตฝรั่งเศสที่ว่าเป็นหมู่บ้านดอกไม้ แต่ yvoire นี่แหละคนนี้เหรอ อืม มันเป็นชุมชน
ท่านเดินตรงนี่เขาก็จัดบ้านนี่ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านที่เป็นหินอย่างที่ท่านเห็นข้างหลังเห็นไหมครับข้างๆเป็นหินนะครับ อันนี้เป็นที่ที่เขา เป็นที่ที่อยู่จริง ๆ นะครับ ที่ยังบอกว่า เจ็ดร้อย ปี เจ็ดร้อย ปีบนรถเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยสตาร์ทเข้าไปถ้าจะเดินตรงนี้ก็ได้แต่
อายุหมู่บ้านเจ็ดร้อยปี
ช้าๆเริ่มต้นตรงลงข้างล่างไปที่ทะเลสาบก่อน แล้วท่านค่อยเดินจะกลับมาเดินแยกซ้ายแยกขวาตามสมตามสบายได้เลยนะครับ
ดอกไม้มันเหี่ยวแล้ว เขาให้ลงไปก่อนเหรอ อันนี้เป็น หมวก มันเป็นโซเวียตนี่เป็นหมู่บ้านที่ว่ามีอายุเจ็ดร้อยปี ร้านเจลาโต้ คริสตูเวียตก็ไม่ห้อย ปีนี้ดอกไม้ ในยุโรปไม่สวยเท่าปีที่แล้ว เออ เนี่ยเนี่ยตรงนั้นนะตรงซุ้มประตูหน้าต่างนะ อืมหมาสวยมากเลยเนี่ย
ค่ะดูหก
ไปไปยืนตรงแผงเหล็กได้ ด้านหน้าแผงเหล็ก จ้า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  จ้าจ้าจ้า